โอ้ ได้หลายเติบอยู่นั่น ลาบเป็ดนะคะ ลาบเป็ด ลาบอีสาน
ลาบอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
ลาบอีสานบ้านเฮา จะแซ่บบ่พี่น้อง ขัวอยู่ทุ่งนานี่ล่ะ ใส่หม้อแบตพร้อม บ้า โรแมนติกขนาด ฟินมากๆ
ลาบโบราณ ลาบเป็ดโบราณเด้ บ่ได้ใส่น้ำมัน บ่ได้ใส่หยัง
หั่นน้อยได้ดีคัก เขาหั่นคำตอนละคำ <laughs> วัยรุ่นหั่น
คันซุมเขาลาบอันนั้น เขาใส่น้ำมันพืช เขาเจียวกระเทียมพุ้นน่ะ อันนี้ลาบผู้พ่อแม่เฮาพาเฮ็ด
ลวนหนังดีๆ ซะละติ
ลวนหนังให้มันสุก แล้วก็มาลวนเนื้อใส่กัน ให้มันเย็นจักหน่อย แล้วก็ใส่ข้าวคั่วหัวหอมใส่
มันก็ออกคือเก่าเนาะ
มันก็ออกคือเก่า
น่ากินนะคะ กระทะกับใบห่างๆ นี่แหละ
ใบห่างๆ นี่แหละ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ นี่แหละมันจังขัง
กระทะใบห่างๆ นี่แหละ
ห่างๆ นี่แหละ
เด้อ เอฟซีทั้งหลายแหละ มากินลาบเป็ดนำนางเด้อค่ะ แม่สะก้อนกินลาบเป็ดมื้อนี้ สบายสบายบ้านนาค่ะ สิพากันกินลาบเป็ด เป็นเป็ดเทพเด้อค่ะพี่น้อง
เทพเขา
หอมหอม มันจั่วจั่วอยู่ ปล่อยมันสุกแน่ยายคนว่าไง
<laughs> เดี๋ยวน้ำมาใส่อีกด้วย น้ำต้มเนี่ย
แม่น ไฟก็แดงดีคักขนาด ได้บรรยากาศ โอ้ โดนแล้วเด้อ บ่ได้ผิงไฟจั่งซี้ ลมวีวีทุ่งนา เกี่ยวข้าวดอรอแฟนแล้ว
น้ำเบิ่งดู
น้ำต้มเลยแม่นบ่
น้ำต้มมันเด้อ เอามาใส่
ต้ม ใส่ข้าวคั่วหอมๆ แดงจึ่งครึ่งเนาะยาย น้ำบักนาวอยู่หั่น ตักบุ๋มๆ ใส่โลด
ให้มันสุกๆ ซะก่อน